ดนตรีบำบัดครับ
ลองไปดูอร่อยนะเนี่ย
โอ้ลำอยู่ลำอยู่
เออ ดู
ลำถึงนั้นถึงนี้นะตา
ฮะ
โอ้โหตานะตักข้อตักแต่ตักมาถ้าเป็นลาบนี่ผมจะบดจมแล้วนะ ไหวก็ตา
บอกไว้แล้วว่าเนี่ยเจ๊บอกเข้า
ตาจอพักติ๊กอ่ะก็เลยปวดหัวเข่า
มาได้ ผมมาได้โจราต้มนะ
ได้ก่อนนะฮัน โอ้ได้อยู่ครับได้ปลากั้งอยู่นี่โอ้
เด้อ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 
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel ครับผมวันนี้เรามีงานหนักรออยู่ครับผมหนีจากการต่อไฟมาเซ็ต มาโดนนี่ครับมาต่อน้ำครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้มาทำสวนช่วยยายนะครับมามาต่อท่อน้ำเนาะท่อน้ำสปริงเกอร์ครับเอา ให้ยายไว้ใส่ผักใส่อย่างนี้ครับเนาะวันนี้เขา น่าจะมีเมนูเด็ด <laughs> เพราะว่าวันนี้งานหนักพอสมควรครับหรือว่าจะบ่มีเมนูเด็ดอันนี้ก็ต้องคอยติดตามนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ ต่อท่อนะครับผมโอ้เรือผมก็ไม่ได้เอามาไป วันนี้ก็เอาบรรยากาศในสวนในไร่มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับ ไปลุยครับท่านผู้ชมรออย่าง วันนี้เข้าห่มหมดแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ขอท่อน้ำ โอ้ ได้แก้วกินน้ำแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับอยู่ไร่อยู่สวนงานมันมีตลอดนะครับ โอ้เดี๋ยวต้องไปเอาผ้ามา วันนี้งานหนักกันแล้วเพราะว่าแต่ว่าเขากินลาบไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมีงานหนัก ตอนนี้เฮือนกำลังขุดไส้เดือนครับท่านผู้ชม ขุดไส้เดือนเพื่อที่จะเอาไปใส่เบ็ดครับ จะได้มาได้เดี๋ยวค่อยว่ากันทำกรรมครับ ตอนนี้ตาหุงข้าวอยู่ในสวนพุ่นละเพราะว่า ตาลืมเอาข้าวมาครับท่านผู้ชมปกตินี่ตาจะประพาสเรื่องข้าวนะเรื่องข้าวเรื่องน้ำ วันนี้ถ้าอย่าฝังลำไปครับ วันนี้บรรยากาศดีดีครับ ท้องฟ้าสดใสเหมือนฝนจะตกครับท่านผู้ชม ท่อใหญ่นี่มันจะใส่ลำบากหน่อยเนาะ โอเคไปต่อครับ อ่าท่านผู้ชม อืมดูตาเนี่ยทำร้ายจิตใจกันขนาดเลยครับทำงานนักแต่นักว่าต้มผักกาดใส่ห้ากินวะอ๋อ
เนี่ยผักกาดก็ต้องกินผักกาด
สวัสดีครับตา
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดียามเที่ยงครับสวัสดีครับยายคำ
ไม่ใช่เที่ยงเด้อ
สวัสดีเจ้า
สามโมงแล้วเดี๋ยวเนี่ย
สามโมงละ
สามโมงแล้ว
ทำโมสังโฆเด้อ
อยากเข้าใจสั่นตุ๊บๆแล้วเนี่ย
ใจสั่นขนาดแล้วครับท่านผู้ชมอืมขอรู้ขอตาเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าครับ ต้มผักกาดใส่น้ำหาเขากินมาเป้า
จีนตีนก็หมมีน่ะ
นั่นนะครับ
ใจ
ทำงานนักขนาดเลยนะตาผมเนี่ย
กินเจกินเจวันนี้กินเจ
ขอเป็นเจเมลได้เหรอครับ เจเมลภาษาไทยใหญ่ก็คือหลากหลายนะครับผม กินอะไรอย่างไรอัน เอาอย่างละตาน้ำตาลกะ
งัว
อ๋อหมดถุงแล้วกะอยากยศไว้อยากแหม
ป่าโทษ
อันบอกเป็นอย่างครับผมรออุ้ยเงินก็ได้อุ้ยเงินไปอันใส่เบ็ดมาหรือยัง
ยังยังไม่ได้ไปเดียว
ยังกะ ยังไม่ได้ไปเด้อ
ยังไม่ได้ไปเดียว
โอ้ได้กินละอันก็ได้ได้กินจอผักกาดนะครับท่านผู้ชม ขอถอนหายใจแห้งๆสักคำเถอะ
วันนี้กับข้าวพื้นบ้านวันเนี่ย กับข้าวพื้นบ้าน
วันนี้ วันนี้กับข้าวพื้นบ้านบ่
มันบอกปืนบ้านปืนห้างกันแล้วแต่ตา โอ้โห หัวเนี่ย ไปจะกินก็กินนะครับท่านผู้ชมผมก็จะกินด้วยนะมันมีอย่างกินแล้วครับท่านผู้ชม ป่าในหนองก็บ่เหลือแล้ว
เนี่ยนะ
เดี๋ยวไปพอเมนูของยายดีกว่าครับยายอย่างวะ นี่ครับวันนี้ยายอย่างนี้ครับเมนูอย่างครับ
ยายตำมันน้ำพริกถั่วดินนะ
อ๋อตอนนี้สักใต้ดินก่อนนะจ๊ะไม่ใช่พื้นบ้านแล้วเนี่ยใต้ดินกันแล้ว
อันนี้ อันนี้เนี่ย อันนี้เป็นเมนูใต้ดินแล้วนี่
เอา
ตำน้ำพริกถั่วดิน
นี่ครับ น้ำพริกถั่วดินนะครับ
เพิ่นว่ามันลำไม่ไหวยายลอง อยากกินพอแล้วอีบ่เคยกินกับเตือนนะ
ถั่วลิสง
เนี่ย
ถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยถั่วเนี่ยเอาคั่วเอาคั่วใหม่ๆสดๆน่ะ
ผมว่ามันต้องเอาตำน้ำพริกแล้วเนี่ยไว้บึ้ดแมลงเนี่ยหม้อขนาดนี้นี่นะ
โอ้ บืดแมลงกะไม่อยากเข้าเหี่ยก่อนนะกะ
อยากกินข้าวเนาะ
อยากกินข้าวก่อนใจสั่นตุ๊บๆแล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นสูตรของของทางยายนะครับแต่ถ้าเป็นสูตรบ้านผมเนี่ยถ้าตำน้ำพริกถั่วดินนี่จะใช้เป็นถั่วดินต้มนะครับแล้วก็
ถั่วดินต้มเนาะ
ตำเหมือนคล้ายๆน้ำพริกตอนะยาย
จ้ะ
ครับโอ้เหมือนเหมือนขนาดเลยครับเหมือนน้ำพริกตอขนาดเลย
แต่อันนี้ อืมอันนี้ยายเป็นถั่วดินต้มมันมียายเอาใส่ถั่วดินสดเอา
ครับ ถั่วดินแห้งก็ยาย
ถั่วดิน ถั่วดินสดว่ะถั่วดินแห้งเอา
แสดงว่าอยากเข้าขนาดแล้ว
<laughs> เอาอยากเข้า อยากเข้าได้อู้ไปเลยนะ กินเลยต่ำตัวเป็นเสี่ยงถ้วยแล้วน่ะ
ผมว่านะตำน้ำพริกอันนี้ถ้าเป็นลำนี่ น้ำพริก
ก็เนี่ยก็ต่ำไปถั่วดินแล้วนี่ใส่เนี่ย
อ๋อใส่นักๆครับยาย
ใส่นักๆเลยเนาะ
มันมีผักมีไม้อย่างก็ใส่นักๆ
วันนี้ อ่ะอย่างก็วันนี้มีจีนมีป่านี่
จีนก็มีปลาก็มีผมมือผมจะสั่นยุบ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 เลยเนี่ยหิวข้าวครับท่านผู้ชมจำเป็นอะ
จำเป็นแล้วเนาะ
ไหนๆก็ไหนๆละ
บ่ายสามแล้วรู้เนาะ
ผีถึงไปเหี่ยวกับเผาเนาะแต่เนาะ
มีอย่างกินแล้วนะเนาะ
มีอย่างกินนั้นนะครับ
ข้าวสวนมันต้องเอี้ยเนาะ
ครับประมาณนี้แหละครับอยู่ในไร่ในสวนเนาะ อันนี้เป็นข้าวนะครับข้าวสวยนะ มือผมก็งามมันโอ
มาหุงห้ลับอ่ะ
นี่ครับ อ่าท่ออย่ามาหลายจ้อนหลายลูกได้ป่ะ นี่ครับโอ้หอมขนาดครับท่านผู้ชมอืมดู หอมหอมกินก็เข้านี่บ่ได้ก็ได้แล้วเนาะ ปิดฝาไว้ครับท่านผู้ชม สุกแล้วตา มาหอมตานะ
ก็เปิดโป๊เนอะได้หม้อจะปิ้นเนี่ย
อืม
ปิ้งจะมาเตอะนี่นะ
โอ้ ว่าไปลงไปดูอร่อยนะเนี่ย
โอ้ โอ้ลำอยู่ลำอยู่
เออ ดู
ลำตรงนั้นตรงนี้นะตา
ฮะ
วันนี้ผมจะเป็นตาเลินสองแล้วครับวันนี้อย่างแงนพอปลายฟ้าปลายเหล่าครับท่านผู้ชม
หน้าเมื่อใดก็เพียกตาลูกอ่ะ
วันนี้วันหนึ่งครับผมได้กินข้าวได้แงนพอหลังคาห้างมันน่ะ
แฟนแก่หน่อยนะตุ้มนะ
โอ้ตาอยู่มาทำร้ายจิตใจกันแต่ว่าวันนี้
แต่ว่ามันซื้อกินลาบมันแจ๊กอะ
แต่ว่าได้กินลาบอยู่ครับวันนี้นี่อ๋อ
วันนี้ผู้เขียวอ่างดอกอีกเหรอ
นะดอกกับผมมีครับ ปูเขียวอึดหลุดแล้วครับวันนี้นะ
มันแบบตันดอกเนี่ย
เขียวอ่างดอกอ่ะ
ตันดอกครับเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมนี่
น้ำพริกถั่วดิน
อันนี้น้ำพริกถั่วดินนะครับหรือว่าน้ำพริก
นี่ใส่ผักป้อมเหีย
โอ้จกดีครับมีแกงเคอยู่ครับคุณผู้ชมมีจีนอยู่
แกงแค่มีจีนอยู่ อืมอร่อย
อ่าเถอะ
มันใช่อย่างเดียวกับข้าว
มันก็อย่างเดียวเนาะ
กับข้าวหลายอย่างอยู่
หลายอย่างอยู่ครับ
ลากเข้ามาลาก
มีแกงเคมีอันเนี้ย
ลากเข้าไปลากเข้าไป
หอตากำก็ได้กับอะไรอะไรจริงๆ
กินได้จ้ะ
ถ้าแต่ลำ
ถ้ามันคว่ำก็มันต้องมีไข่โคตรนะจ๊ะ
แต่งเอาความให้หน่อยกันเนาะ
นั่นแหละแต่งเอาคว่ำมาหน่อยกัน
โอ้
นี่นี่อันนี้อันนี้มีจีนอยู่ครับท่านผู้ชม
แต่แกงแค่ แกงแค่ยายน้ำแห้งไปหน่อย
แกงเค
อืมแกงแค่หัน ตาไป ตัดหางหวายบนดอยมาปะโท อันนี้หางหวายนี่ถ้ามาขมนี่อันนี้ขมเนอะเนี่ย
ขมครับได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับแต่ในมีจีนเถอะมันต้องขมไง
มีจิ้มจึงกินได้หมดแล้วเนาะ
กินได้หมดนะครับ อ่าไปเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันครับท่านแล้วเดี๋ยวลิ้นกับวันกันละเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานกันต่อครับน้องโยมมาครับท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกัน
เดี๋ยว
กินซ้อน
เอาเนี่ยนะ
อืม
จัดงามอ่ะ
จัดงานมันมีจีนนะกะ
น้องหัวหัวหักหัวออกอ่ะ
นั่นน่ะจัดเหมาะนะ
เดี๋ยวยายยายเอาไปปลูกเห็นแล้ว
โอ้
แขกหมอ
โหตานะตักข้อตักแต่ตักมาถ้าเป็นลาบนี่ผมจะบดจมแล้วนะ กันตักแต่ตักมา
จ้ะจะหันคุณหิว
อ๋อครับ ไป ในเมื่อตาจัดมานักขนาดนะ
อืมเถอะ เอาเถอะ
นักขนาดครับเดี๋ยวแบ่งไว้ให้หน่อยบ่เดี๋ยวแบ่งเศษถุงนี่บ่
อืมมาเขาเรื่อง
ข้อหนึ่งครับ
หนึ่งคนหนึ่งแบ่งเกินอีกอ่ะ
เจ้าเจ้ายังมันจะหมด
เดี๋ยว
แล้วผมเดี๋ยวผมจะรับอัน
เออนะ
เดี๋ยวเปิ้นเดี๋ยวเปิ้นจะเล่านะกินเสียงนะ
กลาง ท่านหมอ จำตัวเฮ้ยเหล่าก็เหล่าเถอะเขียว หวานเล่นนะครับนะของกินบ้านนอกบ้านนาเราก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้อู้เล่นกันเอาม่วนไปเลยครับ
อันนี้ลำเนาะ ต้มผักเจียวผักนี่นะ
ครับ
ถ้ามันฮ้อนๆนี่นะเหมาะ
แต่ได้เหมือนไม่พัก
เป็นงี้หรอ
เนี่ยจิ้มน้ำพริกเนี่ยกับน้ำพริกเนี่ยพริกเผ็ดขนาดนี้
อืมเป็นขนาดอ่ะ
อืม
เอาให้หน่อยกะ วันนี้ตันได้ไทยอันทำกับทำกับข้าวครับท่านผู้ชมเพราะว่านี่วันนี้งานทั้งงานบ้านทั้งงานสวนนะครับ
อืมไม่ใช่อ่ะ
หนัก
งานเยอะ
ครับ
มันเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำงานสวนเสร็จผมก็ต้องกลับไป ช่วยแสหาทำงานต่อครับท่านผู้ชม ช่วงที่มีงานก็ทำไปครับ เพราะว่าช่วงช่วงที่มีงานนี่คือ มันมีอย่างกินครับ
อืม เห็นหรอ
อืม
แต่งแค่เห็ดลม หน้าเห็ดลมก็ต้องกินเห็ดลม
ลำอยู่หน่อยยาย
ลำกา
น้ำพริกน้ำพริกถั่วดิน
น้ำพริกตัวดินนะเหมาะ
ครับ เหมาะนะครับอืม
เหตุพายุ
อืม
นี่นะ
วันนี้กลับไปกินฮะแล้วก็นี่นะ
เงียนขึ้น
ยังดีมีนี่ครับมีแกงแค
อืม
เงียนขึ้นคือขึ้นเป๋
จางอย่างได้คนหายคนเสี่ยง
อืม ในแปลงคุณมีแหมตา
<laughs> ฝีมือ ฝีมือตัวเก่าเงียนได้
แหมได้เนาะ ยอจีนอ่ะประตูประตูยังดู
งงอ่ะ
อืมเนี่ย อืม อืมกะ <laughs> รับพักด่วนนี่ครับผม กินตัวหาแต่ว่า
<laughs> ไปหาลาบเหรอ
ไปหายไป
กินตัวหาหลับแต่ว่า มาครับท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกัน กินข้าวค่ำ <laughs> วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายอย่างให้ท่านผู้ชมนักนะครับ เพราะว่า นะอย่างที่บอกนะครับ งานเยอะ เอาเหมือน กินตัวหาหลับแล้ววะ
หลับอ่ะ
อืม
เข้ามาวันนี้พอจอดสวนหรือยัง ในสวนมีอย่างพ่อง
เนี่ยครับ มีหอมแดงมีผักกาด เนี่ยผมรอคอนเทนต์ของตานะมีพัด ต้นหอมเมื่อตา
พักต้นหอม
<laughs> เดี๋ยวเอาตากินข้าวแล้วนี่ครับ <laughs> ก็เรื่องว่ามันหนีไปบวชกันตา
เป็นยังของมักอยู่หอมอ่ะ ผมแดงนะ
ครับ
กินง่ายอยู่เนาะ
กินง่ายอยู่
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกินน้ำกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อครับ โอ้ตาฮ้อนก็ฮ้อนเนี่ยดังไฟโฮมกันนี่ได้นี่
ได้ดังโอมตาต้มมันชา
ฮ้อนก็ฮ้อนอย่ามากิน
ต้มน้ำฮ้อนนึกกันว่าโอ้ยมาฮักกันแต่ฮักกันว่า
ถ้าจะมา อย่ามากินน้ำฮ้อนแหมกำก่อนนู้นน่ะ
แดดก็ฮ้อนเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยอากาศมาอีทอีทฮ้อนๆเนี่ยต้มน้ำฮ้อนให้กันกินน้ำกำ
เอาละ
ฮั่นฮั่น
ดีจังโอกาส
หอนหอนเหงา
อันนี้เป็นน้ำชานะครับท่านผู้ชม พอกินมาตอน
เอาพอให้พอให้
พอกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็
เดือดโป๊กๆ
ต้มน้ำชากันครับ
อืม
ใส่มดถุงนะกะตา
ได้เลยแต่ตักเรื่อยๆ
แต่ตักเดือด
หีบกำเดียวตาตั้งก็เดือดอ่ะ
หีบกำเดียวเนาะตาเลือกแล้วเนาะตาเนาะ
น่าก็หาใจน้อยไปน้อยไป
นี่แหละครับอยู่ในไร่ในสวนก็ประมาณนี้แหละครับเนาะกินข้าวเสร็จก็ กินน้ำเมี่ยงหรือว่าน้ำชานะครับก็จะประมาณนะครับ หอตาเนี่ยตักข้าวของผมโอ้ ข้าวอยู่ปมดหม้อครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ถึงเวลาพักผ่อนครับยายก็นอนในเปลแล้วนะ อันนี้ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมหันนี่ คงอยากมานอนขนาดนี้เนาะเปนี่นะ คนที่เป็นอยู่แถวแถวในเมืองเนาะ หาที่มัดเปเย็นๆแบบนี้มันไม่ค่อยมีนะครับนะ
นอนไปนอนไปกระเดียนรับหายเซฟ
ครับมีอย่างเดียวครับท่านผู้ชมเอาไปกางที่อันอเมซอนครับ <laughs> ได้อยู่นะครับ ไหวกับตา
บอกไหวแล้วว่าเนี่ยเจ็บหัวเข่า
นั่นน่ะตาจอพักติ๊กอ่ะก็เลยปวดหัวเข่า
ผมบอกได้โจราต้มนะ ต้ม
พักมันเป็นยอดลูกตา
ลูกเกาเนาะ
ลูกเกาครับกินมาได้
เคสนะลูกเกาปุ่นนะนี่กินตั้งปลายกันเนาะนี่มันกินตั้งเกาอยู่เอออย่างนั้น
ตอนนี้ตายไปจอพักครับเนอะ
เออ
เอาจีนมากินครับมันจะได้หมดปวด
กินผักกินผักอย่างเดียวนี่เป็นปวดเนาะ
กินผักอย่างเดียวนี่ปวดครับ
ปวดปวดอะไรกาปวดไข้กินจีนกา
ว่านั่นนะ
เลนนี่แหละบอล
จีนก็มีนะเปลือนะจีนนะ
กินผักกาดอันจะอันต้มผักกาดเจียวมาได้มีจีนนี่ปวดหัวเข่าเลยแหละ
กินเข้าไปกำเดียวได้ออกอากาศเลย
อันแก้แค้นบอกบึดหลับเห็นไหมวะนะ เพื่อมันดีขึ้นมาอาการ
เพื่อหัวเข่าจะหายปวดเนาะ
เออ
เราต้มได้เนาะ
กินนอส้มได้อะ
เป็นอย่างเดียวรอเฮือนนะเฮือนไปใส่ป่ามา
เออ
ไปกินปลาเอาปลากั้ง ได้ก่อนเฮือน ได้ก่อน
โอ้นี่กุ้งเห็ดตัว
ปลาอันใส่เบ็ดตะเกีย
เนี่ยเที่ยงก่อน
ปลาซิวลุ่งกินเบอร์อะ
ชิวแน่นหมดอ่ะ ฟังหลังท้ายมาพอ
แม่นก่อน
เออเขาจะได้ไปได้เดี๋ยวก็ฝากกันกำครับเดี๋ยวก็ไปดูไอ้เฮือนแต่ตอนนี้ผมขอตัวไป ต่อต่อ ก่อนครับนะ
แม่นก่อน
<laughs> ดนตรีบำบัดครับ <laughs> เมาเล่นอยู่หมดแล้วเสือครับขำไปติ๊กแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ต่อสปริงเกอร์เรียบร้อยแล้วครับพร้อม test ระบบนะครับ ตะวันก็เริ่มจะลงแรงแล้วครับท่านผู้ชมนี่วันนี้ตามีของดีครับถึงแม้มามี ถึงแม้มามีจีนมีป่าแต่ว่าวันนี้มีของดีของเด็ดครับน้ำซ่าๆเย็นๆให้ได้กินกันแน่นอนครับท่านผู้ชมนะ <laughs> นี่แหละครับอู้เล่นอู้ม่วนกันไปเนาะวันนี้ เราก็มาดูมาช่วยยายครับตอนนี้ตากับยายกำลังไปเอากล้วยนะครับ วันนี้ผมมาต่อน้ำช่วยเนาะแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปทำงาน เป่าแก้วเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับ ลองมาดูผักของยายลูก นี่ครับท่านผู้ชม ต้นพริกก็เริ่มจะใหญ่แล้วนะครับ อ่าต้นพริกนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกนะครับ ปลูกสามสี่แปลงนี่แหละครับแล้วก็ที่สั่งวันปลูกครับเนาะก็มีอยู่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ตาเอากล้วยละ ตามไหวแล้วตาปวดหัวเข่าครับ นะผมเซลตาเมื่อกี้นี่อยู่ไหนก็ต้มผักต้มไม้ให้กินติ๊กๆครับนะ เป็นได้แล้วครับปวดแล้วครับก็นี่ <laughs> โอ้ตาเอากล้วยมั้ยล่ะ นึกว่ากินจะเอาปีไปซ่ายแรงนี่
กล้วยซุกขนาด
มันไปหัวเข่า
เออตัดขนาดตัดขนาด
ขอแป้งหัวเข้ากัน ก็น่าอยู่ในกินพักดีหรือวะผมว่าแล้ว มันในกระจอพักจอพักมาได้กับนี่
ตัด
ฮัดกินจี๊ดกินปลาห้องตา
โอ้เมื่อกี้นี่กินวันบะลำแล้วบ่
อ๋อ
ปุ่นน้าเฮือนใจเบ็ดปุ่นเอาเบ็ดใส่น้าเฮือนใส่เบ็ด
ได้ก็ครับบ่ได้กะ
ได้อยู่ตัวสองตัวกะ
อืมได้อยู่เนาะโอ้ ไหนลองไปดูพอรู้
ปลากั้งตัวใหญ่เหมือนกันเนอะ
เอาแต่แต่เนอะตาปีกล้วยนะ
เดี๋ยวมาฮับด้วยเขามา
ฮะ
ฟันเลยฟันเลยฟันเลยเดี๋ยวมันดึงลง
ฟันลงเลยครับ
ฟันเลยเดี๋ยวมันดึงลงค่ะน่ะ
ลงถมนะลงน้ำปะนะ
เนาะ
กล้วยเป็นกล้วยเป็นปีนี่มีไขมากครับตา <laughs> ฟันไปเถอะ มาเล่นไปครับท่านผู้ชม ได้ก่อนนะฮัน
โอ้
โอ้ได้อยู่ครับได้ปลากั้งอยู่นี่โอ้ ใหญ่ๆอยู่น่ะอัน
ลงน้ำเพื่อนเขาเนี่ย
ได้ละไปเดี๋ยวไปจ่วยตาออนกล้วยกำครับท่านผู้ชม เหมือนมันจะมาแก่แต่ก็แก่แล้วนั่นน่ะ
แก่ละ ต้นมันเก่าละต้นมันเก่าละมัน
ไม่ครับท่านผู้ชมอู้ ทางนี้มันบอกค่อยแก่นะแต่ว่าตรงนี้มันสุกละ
แก่แล้ว
แก่ละมันต้นมันกล้วยเก่ากล้วยเก่ามันก็เลยหน่วยน้อยไป
เสร็จแล้วครับตาเอาไปแปลงน้ำ
สองปีสามปีแล้วน่ะมันแก่แล้วเนาะ
แบกไปใส่รถตากำเด้อใส่รถ
ตานะกะเดี๋ยวผมยกขึ้นเถอะอ่ะ
กำน้ำเพกอ่ะ
มาเล่นเดี๋ยวผมไปเถอะ ตายังจะมีแฮงแบกอยู่กันนี่
แต่แต่พี่แบกนี่ตรงนี้เด้อมันจะแหลวเด้อได้ไหมพี่
โอ้เดี๋ยวผมมัดนี่หลักไปนี่ได้อยู่กะ
คุณไปเอากล้วยหอมทองคนละ
เพราะกล้วยหอมอ่ะตอนนี้
ครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมแบกไปตา
เอาสองกล้วยห้องเหรอ
ดีแต่นอนที่นี่เนาะ
น้ำดี พอพริกมันปากกาพริกปลูกได้ยัง
ครับปลาลิมเข้าสวนเขากันนี่
มันเข้า
อืมหอมเข้าปะ
บนน้ำใสขนาดเลยครับท่านผู้ชม
ตาของผู้
น้ำใส
น้ำใสไหลเย็น โอ้ต้นบะทั่วนี่จ่ายแต่ก็ตา เจ๋น้ำนี่
แต่น้ำเนี่ย
โอ้เริ่มออกดอกแล้วครับท่านผู้ชมนี่ เริ่มออกดอกออกผลแล้วครับ มีไหนกล้วยหอมทองตานี่
อะไร
โอ้ตาเกิดน้ำข้อนี้ลูกว่ะ นี่ครับท่านผู้ชม
ยายข้างว่าน่ะ
อ้าวมีไหนครับกล้วยหอมทอง
นี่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 
โอ้อยู่ในโคกครับท่านผู้ชมหันก็อยู่ข้างบนปุ่น
เหมาะขนาดนี้
ไปไปช่วยตาเอาครับท่านผู้ชม
เด้อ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  เด้อ
ดีมาตอนนะจ๊ะ ฟันบะบอกบะเก้ากันเลยอ่ะ
น่าจับอย่าง
นะจับเนาะ
เรียกง่ายแล้วคุณ
นี่ครับ
นี่เนาะ
นี่ว่ะ
ดังเนาะ
อืมอันนี้ก็ดีตัดออกกันนะ
ระวังขาว จับเตอะเอง
อ้าว ได้คอนเทนต์ดีโอ้บสุกเลยอะ
โอ้
มันล้มลงมานะ
อ๋อตา
เฮ้ยเอาเถอะ
อ่านวันนั้นนะกอมนะ
โอ้
โอ้นกยอมละฮะ
นกกินไปหมดแล้ว ตาแค่นี้งาม
เอาสิ
ฮะ
ตาไปกินเตี้ย
กินได้ครับ
ถ้ากองอยู่
สุกแล้วเนาะ
ท่านผู้ชมดู
โอ้สุกแล้วรู้น่ะ
ก็ ย้ายเอาก็
ต้นน่ะหวานขนาดเด้อ
พี่นะ
ก็ครอบครัวจะหวานก็
ฮะ ได้
เนี่ย
อืม
แบบนี้
หวานนะครับทั้งหวานทั้งหอม
รถเครื่องนะ
พอย้าย หอมฮะทั้งหอมทั้งหวานเนาะ อืม อุ้ยอุ้ยเหือนเอาไปแล้วครับหนึ่งหวีหนึ่งเครือกะ
หนึ่งหวี
<laughs> โอ้ไม่ปุ่มเนาะ โอ้ตามได้ฟันปีมาครับท่านผู้ชม เอาตามได้ฟันปีมันนี่มันจะมีเม็ดในครับ นี่ครับ ดูเครือใหญ่เครือหลวงครับ โอ้ยเครือนี้เครือใหญ่เครือหลวงโอ้นกกระปูด ตาตา อยากกินไก่ป่าก็
เออขยะ ตามแต่
เนี่ยตัวใหญ่ขนาดเลยอ่ะ ไก่ปูจงก้าเนี่ย โหนี่ยายนี่ก็สุกแล้วเนี่ย
แม่นละ
โอ้ปะเดี๋ยวเอากล้วยลงครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปที่ห้างกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็จะลาท่านผู้ชมแล้วครับวันนี้ก็เอาบรรยากาศในไร่ในสวนมาฝากครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น ผัก ผักชีหรือว่าผักป้อมนะครับ นี่โหงามขนาดใหญ่ พอดูอืม ใส่ลาบสักกำเนาะ
จะลาบกะ
<laughs> จะเอากระลาบเอาเก่งออมนะ
ยำจิ้นไก่กะเหมาะ
อ๋อยำจิ้นไก่ตากินไปได้ครับมันปวดใหญ่
ไก่เนี่ย
อ๋อ ไก่ทั้งหลังนี่แก
<laughs> ไก่เนี่ย
ไก่ปูหม่วงเนี่ยไว้ก่อนใหญ่
ไก่ปูตายแขวนคอนะ
ไก่ปูแตกแขวนคอเหรอจ้างว่าตา เนี่ยตาอันใหญ่ขนาดเนี้ย เนี่ยใหญ่ขนาดอ่ะ
ไก่ปูตายแขวนคอน่ะใหญ่ขนาดอะ
ตาเอามาแขวนไว้บันไดนี่
เจ้าละกะ
เจ้าเนาะ ไปเดี๋ยวกล้วยไปไว้ที่ห้างครับท่านผู้ชม
ใครกินเสื้อไก่ตัวเนี้ย
โอ้โหโหโหระวังเนอะ
โอ้ยไม่สู้เลย
สู้ป่ะ
จ้าเดียวนะ
ลองข้างฝานะป่อง เอ้มีดคมมีดคมเนี่ยพวกเราไว้อันอย่างซอยฮกป้อมกะ
ตู้เล็กเลยเนี่ย
เขาอันใจอันชิปา
อ๋อ ไม่ได้เอาลาบจิ้นกะ
ใช่ ตากินเจ
โอเคกะ ไอ้ท่านผู้ชมถึงเวลากลับบ้านแล้วครับตอนนี้ก็ค่ำละ ถึงเวลาปิดบ้านปิดจองแล้วครับค่ำละนะวันนี้ก็ทำงานมาทั้งวันแล้วครับเหนื่อยแล้วเนาะ ตากับปวดแข้งปวดขาแล้วถึงเวลาไปพักแล้วครับท่านผู้ชม เอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ยายคำตะเลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันวันพุธสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ